นี่ให้อาม่าจับขึ้นมา โชว์ ปูแมรี่แลนด์อบเคเจินต้มนึ่งมากับ corn on the cob เป็นไงมา แกะได้ถึงไหนละ
อร่อย หวานดี
สั่งมา6ตัว อันนี้เป็น extra large แล้วนะเนี่ย ยังตัวเล็กกว่าปูมาบ้านเราเลย
ก็ใหญ่ใหญ่พอได้นะ
เหรอ อย่างนี้ถือว่าใหญ่เหรอ
แต่ไข่สู้เมืองไทยไม่ได้
อันนี้มันไม่ใช่ปูไข่
บายกินไหมปูตัวใหญ่ๆอร่อยมากเลย เนื้อหวานแน่น อร่อยมากอ้าวส่งตัวหนึ่งให้เล็กกิน อ่ะ
อ้าวแกะ กำจัดไปได้คนละตัวแล้ว แล้วก็กินกับข้าวโพด